อ่าดูนะครับรถ เหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ย อันนี้ครับขาใหญ่มาก รู้แม่งเข้ามาได้ยังไงให้คุยอีก
ผมมันงงไปหมดเลยเนี่ย ถอยก่อนแล้วก็ถอยหน้าโน่น ถามแล้วไม่มีใครตอบสักคนเลย
เขากลัวหน้าดูเลยมีป้ายอย่างเงี้ยเนี่ย
ถอยก่อนนะครับ
เนี่ยดูรถ อ่ะช่วยช่วยเช็คหน่อยครับเนี่ย แม่ใหญ่โตไอ้จังไร เนี่ยเข้ามาได้ไงไม่รู้นะ เอาเอาเอาลงดิ เนี่ยตาโล่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะ เนี่ย ตาโล่ใหญ่มากเลยไอ้เก้าศูนย์ ทำมาแกล้งไม่รู้ให้คุยอีก
ทำไมไม่รู้ที่ตรงไหน ในเมื่อหนูไม่ต้องเอาจริงหนูไม่รู้อ่ะพี่อยู่ตรงไหน
ไม่แต่พูดจาให้คุยเข้าใจไหม
พี่พูดจาไม่ดีก่อนปะคะ
พูดยังไงถามว่าเข้ามาได้ยังไง ฮะใครใครจะเข้ามา
หนูบอกแล้วว่าไม่รู้หนูขอโทษพี่ก่อนปะคะ
มีอยู่คันเดียวรถเขาห้ามย้อนศรอยู่แล้ว
ก็หนูไม่ทราบ คุณแล้วพี่แล้วพี่เดินขับรถขับตามหนูเปล่า
ไม่ทราบ ก็ก็ถามไงว่าเข้ามาได้ยังไงแต่ทำไมต้องพูดให้คุยอ่ะ
คุณน่ะใช้คำพูดไม่ดีก่อนค่ะคุณใช้คำพูดไม่ดีก่อน
ฮะใครใครพูดคำไม่ดี
เขา พูดไม่ดีก่อน
ฮะ มีตาโล่แล้วยังไงผ่านได้เหรอ ไอ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
คุณน่ะใช้คำพูดไม่ดีกับเราก่อน
ใครพูดไม่ดีถามบอกว่าเข้ามาได้ยังไง
คุณขับรถตามก่อนทำไม
ถามว่าเข้ามาได้ไงนี่คำพูดไม่ดีเหรอ
คุณขับรถจี้คุณใช้
ฮะ
หน้าดีๆสิคะ
ไอ้คำว่าคุยเนี่ยให้มาได้ยังไง
คนเราคุณใช้ไม่ได้เราจะเขามาพูดไม่ดี
หาเป็น ไม่ใช้รถอย่างนี้จะให้คุยใครก็ได้เหรอ
เลยเราไม่รู้
หาลงมาบอกให้มันลงมาผู้ชายอ่ะ
จากไหนพี่
ไอ้ชั่ว ขาใหญ่เหรอ